สวัสดีครับ ก็มาเจอกันต่อเลยนะ Shiawase Gamer นะครับผม Captain Tsubasa 2 World Youth เอเชียนะครับ นัดแรก ทีมเยาวชนญี่ปุ่นเจอกับซีเรียนะ ก็ตอนนี้เป็นทีมชาติญี่ปุ่นแล้วนะ ก็นี่เลย เป็นชุดใหญ่เลยนะครับเนี่ย โอ้โห ชุดใหญ่เต็มด้วย ฝั่งซ้ายก็เป็นชื่อตัวจริงนะครับ ฝั่งขวาก็เป็นตัวสำรองนะ ตัวสำรอง พิเศษก็มีวากาบายาชิกับมุริซากิ ก็ดูเลเวลก็ เอียดเต็มทุกคนนะครับผม ตัวโกตัวจริงเป็น วากาชิมัตสึนะครับ กองหน้าเป็นเบอร์ 11 นิตะ เบอร์ 10 ซึบาสะ เบอร์ 9 เฮียวงะ เบอร์ 8 มิสกิ เบอร์ 7 คาซุโอะ เบอร์ 6 มาซาโอะ เบอร์ 5 มัตสึยาม่า เบอร์ 4 อิชิซากิ เบอร์ 3 จิโต้ เบอร์ 2 โซดะนะ ก็ เล่นอย่างนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อย ลองเอาวากาบายาชิมาตอนหลังก็ได้ ทีมชาติญี่ปุ่นเจอกับซีเรีย ปล่อยไปก่อนนะ ปล่อยไปก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เรียบร้อย ส่งไปให้เฮียวงะคุ้ง มาดูนี่ท่าหลบกระแทก เล็กไป หลีกไป หลีกไป เปิดออกไปให้มาซาโอะนะครับ บอลสูง บอลสูงก็มีทำให้ตายเป็นสกายแลบเฮอริเคนกับสกายแลบทวินไดชูด ทำให้ตายไปเลย ติโต้จะเป็นคนเหยียบส่งสองคนนี้นะครับ นี่นะ บินไป ยิงสองคนนะครับ บอลเลยสายนะ นี่เปลี่ยนภาพนี้ใหม่ด้วย คนแรกซึบาสะคนสองเฮียวงะคนสามมิซากิ คนที่สี่ไม่รู้หน้าใครนะครับ ปล่อยไปก่อน จีบเสาไหมจีบเสา ย่า ไม่รับไม่ได้วะ <laughs> อะไรวะกับจิมาสื่อของเขาวะเนี่ย เคลียร์ นี่จิโต้ไดมอน จิโต้นะครับกองหลัง นี่ส่งให้เซบาสะกับมิสกิไหมลองดูท่า twin drive twin shoot นะครับ twin shoot เตะคู่ในตำนานนะครับของเซบาสะกับมิสกิ อิซุโกะอิกุโซมิสกิคุง เรียบร้อยนะครับโหดมาก ตอนนี้ทีมชาติญี่ปุ่นแทบจะมีท่าหมดทุกท่าเลยนะ เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่าถ้าไม่ตายซึบาสะถ้าไซโคนจะมาตอนไหน เอา โอ้ เสร็จมาซึยาม่าครับ มาซึยาม่า คนที่ครองบอลเก่งที่สุด คนหนึ่งในทีมชาติญี่ปุ่นนะ ส่งให้ชิบะสะ ได้พาสไปเลยให้เฮียวงะ นี่เกกะเกกะ บอลมาสูงนะครับ มาสูงก็ไม่เอาพักอกลงก่อน เจอ goalkeeper กันหรือ ส่งให้มิสกิ บอลสูงนะ overhead kick นะแต่เราไม่เอา ปล่อย through ไปก่อน ชิสกิ follow ขึ้นมา เปิด cross center ring นะครับให้กับเคียวงะ ลูกสูงว่ะ ส่งให้มิสกิก่อนนึกว่าจะเป็นลูกต่ำ อ๋อถ้าลูกสูงก็มิสกิก็มี overhead นะครับ overhead ที่เป็นลูกขายดีของเกมนี้เนาะ มาสโอคุงสกายแลบเฮอริเคน ถีบตัวมง ฮึบ ย่า ปึ้ง อ้าวเสาว่ะ เวรกรรม ปล่อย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 ดูด้วยว่าวากาบายาชิเอ้ยวากาบาชิมาสึจะเอาอยู่ไหมครับ บุกไปเลย ดูซิว่าเขาจะทำอย่างไรกัน ซีเรีย วากาชิมาสึ ทีบเสา ฮึดเกีย เฮ้ยวากาชิมาสึไม่อ่อนจังวะ โคตรกากเลย จริงวะเนี่ย โอ้ยชิมาสึจะมีท่าไม้ตายนะครับตอนกระโดดออกไปเนี่ยแต่ว่าในนี้ไม่มีนะ จะมีท่าดาบนะปกติ ปกติดีกว่า อ๋อวากาชิมัสึไม่ได้เลเวลสูงครับเอ้ยสูงนี่ ทำไมมันรับไม่ได้อะ เกีย เฮ้ย ชิมัสึโคตรกากเลย ทีบสาวมันไม่เหมาะกับการใช้แบบนี้หรอ สกิเลี้ยงบอล ส่งให้กับ คาซุโอคุง ส่งต่อ ให้กับเคียวงะ โอ้ลูกต่ำครับดูดิว่าจะมีท่าไม่ตายหรือเปล่าไม่มี ผมก็เล่นเกมนี้มานานเนาะเพิ่งจะรู้ว่า ท่าถีบเสานี่ไม่เหมาะกับการใช้ในสถานการณ์ปกติเนาะ ลองดูให้มันปล่อยไปไหม เนี่ย อ้าวกำติดพอดี หมดครึ่งแรก ไปเจอกันครึ่งหลังต่อครับผม เปลี่ยนตัวไหม ลองเอาเจ้าชายสนามฟุตบอลไหมเจ้าชายสนาม มิซุงิจุนวากาชิมัสึออกเป็นวากาบายาชิแทน โอเค ลุย เจอเบอร์10หลบครับผม หลบครับผม เห็นมิซุงิจุนแล้ว เปิดให้เทวสาก่อนนะ เดี๋ยวมันจะบอลจะได้ไหลออกไป ไม่ถึง ทรู รอครับมิซุงิได้บอลไหม อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ มาสโอคุงครับ สกายแลบพาสคัต คาซุโอ พี่นี่จัง อีกแค่ ตัดบอลได้เต็มเต็ม โก balance เสียอยู่ครับผม มันขึ้นมาว่างั้นนะ balance เสียได้ยังไงวะ โอ้มิซุงิได้บอลต่ำครับ เสียดายมากเลย เอ้ย บอลทำไมมันทะแยงลงวะ แวว โยงะมาแล้ว จับบอลลง เจอโกตัวตัว ไปอุไปซะ โอเค หลีกไป โอ้โห มีตัวบล็อกอีก โกล้มไปแล้วครับผม ส่งให้มิซุงิ นี่บอลสูงหรือเปล่าเนี่ย ลืมดู บอลต่ำว่ะ ลืมดู โอ้ เรียบร้อยครับผม ไม่มีโก Playmaker ตัดบอลได้ครับซึบาสะคุง ได้พาสไปเลย บอลสูงมาแล้ว hyper overhead นะครับถ้าไม่ตายของมิซุงิจุน คิเมรุ ยา เอา โท Neo Tiger Shot เร็วไปซะ นี่ Tiger Tackle อิสมาเดโม ยู เร็วไปซะ เดี๋ยวกระจายบอลให้โซดา ครับผม โซดาหลบเฮ้ย ฟาวเลย เล่นแรงเล่นแรง พาส ให้กับเซบาสะคุง บอลต่ำครับผม ทวินชูดไป เรียบร้อย6 ลูกเข้าไปแล้ว อยากเห็นหน้าวากาบายาชิมั่งอ่ะจะถึงไหมเนี่ยไม่ถึงแล้วแหละ หลบครับผม นี่ Golden Combi Golden Combination ครับคู่ขาทองคำ บอลต่ำอีกแล้ว ก็ไซโคนก็ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวจ่ายก่อน จ่ายให้โยงะครับผม บอลสูง overhead kick ไม่เอา ว้าวอีกแล้ว เอา ได้จุดโทษเฉย ให้มิซุงิยิงแล้วกัน มิซุงิได้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะดราม่าเยอะไปหน่อย อาการป่วยแกทำไมดราม่าเยอะไปหน่อย นี่พาสคัตเรียบร้อยรออยู่แล้ว คัตโตะครับ ดูดิมิซุงิใช้ท่าไม่ตายไปทีดูพลังรถหน่อยครับพลังรถแปลกๆมิซุงิ <laughs> เป็นตัวละครที่พลังรถเร็วมากนะ คือเล่นนานไม่ได้ ดูดิ386 381เลยลดทีละ5หลบหมดเลยครับผม จะไปหลบโกด้วยเนี่ย นี่โชว์ไปเลยว่าเทพจริงๆ โอ้โห มันบล็อกได้ว่ะ ลูกส่งใบมีดโกน กายแลบทวินชุดไปเลย ตึ้ง นี่8ลูกแล้วโหดมากแมตช์นี้ ไปไปไป แค่หน้าบล็อก ฟาวอีกแล้ว โอ้ตายแล้ว จะหมดเวลาแล้วจะฟาวอีก โอเคจบแล้วครับผมชนะ 8-1 นะ เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้า